บ้านบ่อน้ำเงินตำบลชาติไทย อำเภอ เขาคิชกูฏ จังหวัดจันทบุรีเบญจาอุทัยรัศมีครับผม น่ารักจริงๆนะครับ
ใกล้ๆพี่เบญจาเนาะก็ใช้ของเรามาประมาณเข้าปีที่4เนาะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ค่ะเข้าปีที่4แล้ว แล้วก็วันนี้ค่ะเราก็เลยอยากจะให้หลายๆท่านเห็นว่าวันนี้เนี่ยยังกำลังออกดอกหรือเปล่าคะสวนกำลังออกดอก
กำลัง ค่ะ
ค่ะก็คือจะให้เห็นในเรื่องของใบต้นนะคะ
จ้ะ
ว่าเขามีสุขภาพดีขนาดไหนนะคะอันนี้มันอยากจะ สอบถามถึงเรื่องของต้นทุนความแตกต่างระหว่างก่อนใช้กับหลังใช้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเมื่อก่อนก็ ใบมันก็ไม่ดีถึงขนาดนี้อะค่ะใบไม่ดำไม่มันใบมันจะเล็ก
ค่ะ
นี่มันมีกี่ต้นครับป้า
มี
ค่ะ
เป็นใจครับ
250ต้น
250
250ต้นเป็น
บนพื้นที่
บนพื้นที่
10ไร่
10ไร่250 ต้น
แปลงหมายถึงว่าแปลงนี้คือ10 ไร่ใช่ไหมคะอ๋อแล้วรวมทั้งหมดที่ใช้ผลิตภัณฑ์เราป้าใช้ทั้งหมดกี่ไร่อะคะ
แปลงนี้แปลงเดียว 60กว่าไร่
60กว่าไร่นะคะไงคะความแตกต่างระหว่างต้นทุนที่ระหว่างที่ใช้ของเรากับก่อนหน้านู้นนะคะ
ความ มัน มันก็ได้มาก เวลานี่มันติดแล้วมันเลี้ยงลูกได้เยอะต้นหนึ่งอะเหรอประมาณ60ลูก
เวลา
60
50ลูก
อันนี้คือแต่งแล้วเหรอคะ
ปีที่แล้ว
ครับ
แล้วอายุอะคะหมายถึงอายุต้น
อายุ 7ปี
7 ปีนี่คือ60ลูกนี่เขาสามารถเก็บ
ได้ <laughs> เก็บได้
รับน้ำหนักได้เลยใช่ปะคะ อ๋อก็คือ
บางต้นไปถึง70ลูกเนี่ย มันก็ผิวเขาก็สวยผิวเขียว สวยมันไม่ตกไซส์
อ้าว
ไม่ตกไซส์
ไง
คือมันมีไซส์ยังไงทุเรียนมีไซส์ยังไงครับ
มันมีไส้แบบกิโลฝาเขาก็เอาแล้วแต่เรากิโลฝานี่คือลูกต้องสวยๆกลมๆ
อ๋อ
แล้วเขาก็เอาไปหมดเลย
ดูรูปทรงแล้วต้นทุนนะคะป้าเป็นไงคะต้นทุนมันลดลงจากเดิมไหมคะ
ต้นทุนเหรอ มันก็ ลดลงค่ะจ้ะ
ลดลงจากเดิมแล้วป้าใช้ของเราแล้วใช้อย่างอื่นใช้อะไรอีกบ้างคะที่
ไม่ใช้แต่ฆ่าแมลงกับยาลาร่วม
ตอนที่ใช้หลังจากที่ใช้ของเราแล้วเนี่ยแมลงหรือศัตรูพืชหรืออะไรอะเชื้อโรคเชื้อราอื่นๆเนี้ยมันมีบ้างไหมคะ
มันมีแต่ว่ามันน้อยลง
นะคะเช่นฮอร์โมนอื่นๆจับใบอะไรเงี้ยป้าได้ใช้ปะ
ฮอร์โมนอย่างอื่นก็ไม่ได้ใช้แล้ว
สารจับใบอะไรก็ไม่ได้ใช้เลยเนาะ
สารจับใบก็ไม่ได้ใช้
มันก็เลย
เพราะมันมีตัวจับใบในตัว
ป้าใช้มา4 ปีเนี่ยปีที่แล้วเป็นไงบ้างคะป้า
ครับ
ก็ดีค่ะแปลงเนี่ยได้30ตัน
นะคะป้าเอางี้รวมทั้งหมดเลยของป้าเลย
รวมทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะได้กี่ตันปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว 100กว่าตัน
ทั้ง60ไร่นะ ครับ
100 กว่า
ทั้ง60ไร่นะ
ค่ะ
100กว่าตัน
100 กว่าตันค่ะ
ค่ะ
แล้วใช้เงินลงทุนในการใช้เวิลล์แพลนท์ไปเท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไหร่มั้ง 200,000 300,000 นะมั้ง
ทางสายข่าวรายงานมาว่า
ไปกระซิบ
สายข่าวรายงานนะครับโดยที่เป็นพนักงานคนงานบอกว่าใช้ไม่ถึงหรอก นะครับต้นทุนทิ้งแล้วนะครับเหลือ15ล้านเข้ากระเป๋า
แล้วมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เกษตรกรมักจะกลัวกันมากเลยคือช่วงที่มันเขาเรียกแตกใบอ่อนหรือรัด ใบเขาเรียกรัดอ่อนใช่ปะ
จ้ะตอน
นั่นนะคะแล้วป้าทำยังไงบ้างคะป้ามีใช้อะไรบ้างหรือทำอะไรบ้างป้า
ไม่ได้ใช้อะไรใช้คู่นี้คู่เดียวเองอ่ะคู่นี้ดีมากเลยเวลารัดอ่อนน่ะ
ค่ะ
เราไม่ต้องกลัวจะรัดใบเฟิ่มขนาดไหน มันก็คือว่ามันช่วยได้ลูกเราก็เต็มต้นนะนี่ว่า ช่วยได้ฉีดแล้วมากลับมาดูก็อ้าวไม่มีร่วง